นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนในเรื่องของการทดสอบแบบแรงเฉือนนะครับ โดยครั้งที่เราเรียนพวกเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ เหมือนที่บอกนะครับ เครื่องมือ แล้วก็อุปกรณ์อาจจะใช้ตัวเดียวกับเครื่องเทนไซนะครับ หรือว่าแรงดึงที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องอย่างนี้ โดยจะมีกริบนะครับ จับบนและล่างครับ เพื่อเป็นตัวยึดนะครับ และหลังจากนั้นค่อยทำการทดสอบแรงเฉือนนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมชิ้นทดสอบนะครับ ว่าตามยาวตามขวางมีลักษณะยังไงนะครับ แล้วก็มีถ้าเป็นตามยาวก็มีสูตรตามนี้นะครับ ก็คือค่าความต้านทานแรงเฉือนนะครับ เท่ากับแรงดึงสูงสุดส่วนด้วยความยาวของแนวเชื่อมทั้งหมดที่เกิดจากการแตกหักนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสูตรของมัน อันนี้ถ้าเป็นเมื่อกี้ตามยาว อันนี้ก็เป็นตัดขวาง ตัดขวางกับความยาวนะครับ เขาบอกค่าความต้านทานนะครับ เท่ากับแรงดึงสูงสุดส่วนด้วย2คูณกับความกว้างของชิ้นทดสอบต่างกันแค่ตัวส่วนนะครับ สูตรที่2นะครับ มันใช้ได้2สูตรนะครับ ก็มีค่าความต้านทานแรงเฉือนแนวเชื่อมเท่ากับค่าความเค้นแรงเฉือนของแนวเชื่อมนะครับ ส่วนด้วยขนาดของแนวเชื่อม แล้วก็มีสูตรตามนี้นะครับ ที่ใช้นะครับในการหา torque ประมาณนี้อันนี้ก็
จารย์ครับจารย์ครับ
ครับ
เรื่องครับจารย์
มาเดี๋ยวเช็คให้อีกทีครับ ตอนเลิกเช็คไปแล้ว
ครับจารย์ครับจารย์
โอเค
โอ้ยอกหักเว้ย
ต่อมานะครับ ครั้งนี้นะครับ เราจะเรียนในเรื่องของ การเตรียมชิ้นทดสอบนะครับ การเตรียมชิ้นทดสอบเขาบอกว่าใช้
ใครอกหักครับใครอกหักครับ
ครับอาจารย์
เช็คไปแล้วเดี๋ยวเช็คให้ใหม่ตอนท้ายคาบ
ครับครับครับผม
เขาบอกว่าการเตรียมชิ้นทดสอบชิ้นทดสอบของแรงดึงเฉือนรอยต่อบัดกรีแข็งครับเขาบอกว่าใช้เพื่อทดสอบหาค่าความแข็งของลวดเติมนะครับ หรือทดลองเปรียบเทียบคุณภาพของลวดเติมนะครับ ของแต่ละบริษัทนะครับ ที่ใช้ในประโยชน์นะครับ ในการพัฒนาลวดเติมนะครับ ก็หมายถึงว่าเราจะมาดูนะครับว่า เราจะมาดูส่วนผสมนะครับ ว่าภายในตรงที่เราทำการทดสอบแล้วมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ แล้วก็มาหาค่าความแข็งแรงของลวดเติมเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ต่อมา เขาบอกการเลือกใช้ลวดบัดกรีแข็งนะครับ หรือฟลักนะครับ ที่ใช้ทำความสะอาดรอยต่อของชิ้นงานนะครับ จะขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะงาน แล้วก็การบัดกรีแข็งนะครับ เป็นกระบวนการประสานรอยต่อนะครับ ด้วยปฏิกิริยาดูดซึมนะครับ อาศัยโลหะประสานแทรกเข้าไปในช่องแคบรอยต่อต่างๆนะครับ แคบๆนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มีสีตามนี้ว่าสีอะไรส่วนผสมเท่าไหร่นะครับยิ่งสีแตกต่างเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็คือคนละชิ้นงานนะครับ พอมาทดสอบแล้วก็จะ อันนี้เขาฉายให้ดูนะครับมาทดสอบดูว่า ไอตัวชิ้นงานแต่ละชนิดอะพอเวลามีลวดเติมหรือว่าเรานำไป มาทดสอบเนี่ย ความสะอาดหรือว่าตัวภายข้างภายในมีสสารอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ ต่อมาอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเขาบอกชิ้นทดสอบอะรอยต่อบัดกรีแข็งนะครับแผ่นโลหะ ที่เป็นเหล็กอะ ที่ไม่ใช่เหล็กหนา3 มิลครับสามารถหาคำนวณค่าความแข็งแรงของรอยต่อบัดกรีแข็งได้ด้วยนะครับ สูตรมันก็คือความแข็งแรงของลวดนะครับ
บัญชีพี่บอกที่พี่บอกผมผิดอ่ะ
มาครับที่นวัดมาครับ
ใช่ 057
ฮะ
057
เดี๋ยวเช็คให้ใหม่เดี๋ยวเช็คให้ใหม่
34พี่
ใช่ โอเคครับอาจารย์
สูตรของมันนะครับเขาบอกค่าความแข็งแรงของลวดเติมอะ รอยต่อบัดกรีแข็งครับเท่ากับความเค้นแรงดึงนะครับสูงสุดที่รอยต่อฉีกขาดส่วนด้วยพื้นที่รอยต่อบัดกรีแข็งอันนี้ก็เป็นสูตรของมัน แล้วเขาก็บอกว่าการทดสอบแรงดึงแล้วก็แรงเฉือนครับ เพื่อหาค่าความแข็งแรงของรอยต่อนะครับจะใช้เครื่องทดสอบแรงดึงมาตรฐานหรือว่าเครื่องเอนไซม์นะครับที่เรารู้จัก ที่เป็นตัว ที่สอนมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือเป็นเครื่องแล้วก็มีตัว ยึดบนยึดล่างครับไว้ดึงชิ้นงานนะครับ เขาบอกว่าจะใช้เครื่องทดสอบแรงดึงมาตรฐานใช่ไหมครับเป็นการทดสอบหาค่าตัวแปรในงานเชื่อมเช่นเวลาที่ใช้ในงานเชื่อม เวลาที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านครับการปรับตั้งกระแสไฟเชื่อมเป็นต้นครับก็หมายความว่า พอเราทดสอบแล้วด้วยเครื่องพวกนี้นะครับเราจะมาหาค่าความแข็งแรงนะครับแล้วก็มาดู เวลาที่ใช้ เชื่อมนะครับเวลาที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านก็คือมาดูเอาง่ายคือมาดูเหมือนกับพารามิเตอร์ต่างๆนะครับว่ามันมีลักษณะยังไงนะครับ อันนี้เป็นกราฟนะครับ เขาบอกว่าขนาดของชิ้นทดสอบแรงเฉือนต่อรอยต่อความรอยต่อเชื่อมนะครับต่อความต้านทานนะครับ เขาบอกว่าอันนี้ช่องแรกนะครับเป็นความหนาของแผ่นชิ้นทดสอบช่องสองความกว้างของแผ่นชิ้นทดสอบข้อ3ความยาวของแผ่นชิ้นทดสอบนะครับ ทุกอย่างตามนี้นะครับก็คือหมายความว่าตามตารางเนี่ยพอเวลาเราเตรียมชิ้นงานนะครับ เราจะต้องเตรียมให้มันตามมาตรฐานตามที่เขากำหนดให้มันเป๊ะๆเลยนะครับ อย่างนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติ มันบางสุด 0.76 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างมันจะต้อง 15.87 มิล นะครับถ้าความยาวจะต้อง 76.2 อันนี้ก็เป็นในตัวมาตรฐานของมันนะครับแต่ถ้าสมมุติมันหนาอยู่ในช่วง 0.79 นะครับถึง 1.27 นะครับ ไอตัวชิ้นงานจะต้องกว้างประมาณ 19.05 นะครับยาวประมาณ 76.2 นะครับประมาณนี้ แล้วมาดูกันมากสุดเขาบอกว่าถ้ามันหนายิ่งหนามากครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติหนาประมาณ 4.85 ครับชิ้นงานหนาประมาณ 4 มิลกว่าเกือบ 5 มิลหรือว่ามากกว่านะครับ ความกว้างของชิ้นทดสอบอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50 มิลนะครับ 50.8 ครับ ถ้าความยาวอยู่ที่ 152.4 นะครับกว้างประมาณ 5 เซน นะครับยาวก็ประมาณ 15 เซนประมาณครึ่งไม้บรรทัดนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือตารางครับที่ไว้บ่งบอกนะครับว่าการเตรียมชิ้นงานอ่ะควรเตรียมลักษณะยังไงหนาเท่านี้ ต้องสัมพันธ์กับความกว้างแล้วก็ความยาวเท่าไหร่ ประมาณนี้ ต่อมาเนี่ยครับวิธีการทดสอบ ข้อหนึ่งเลยเขาบอกตัดเตรียมชิ้นทดสอบนะครับให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดก็คือตามนี้ นะครับตามตารางนี้ สองเขาบอกนำชิ้นงานนะครับนำชิ้นทดสอบจับยึดเข้ากับปากจับชิ้นงานของเครื่องทดสอบนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม ก็คือจะมีกิบบนล่างครับเหมือนกับตัวเครื่องเทนไซหรือว่าตัวเราที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วครับการทดสอบแรงดึงก็คือจับบนจับล่าง สามเขาบอกเปิดวาล์วปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกอารมณ์เหมือนกันเลย ค่อยๆเพิ่มแรงดึงอย่างสม่ำเสมอคงที่นะครับจนแนวเชื่อมขาดนะครับ ถ้าแผ่นโลหะงานนะครับ ขาดบริเวณอื่นนะครับ จะต้องเตรียมชิ้นงานทดสอบใหม่หมายความว่า สมมติ เดี๋ยว นะครับแนว สมมุตินี่เป็นชิ้นงานเชื่อม นะครับแล้วก็จะมี แนวเชื่อมอยู่นี้ แล้วก็มีตัวจับ กิบนะครับ สมมุติเป็นตัวจับนะ เขาบอกให้ดึงชิ้นงานนะครับ ดึงไปเรื่อยๆพอดึงเสร็จนะครับถ้าชิ้นงานอ่ะเราจะที่เราจะให้มันขาดอ่ะเราอยากให้มันขาดช่วงบริเวณนี้ นี่ช่วงบริเวณนี้ นะครับ คือถ้าสมมุติมันขาดบริเวณอื่นนะครับ ให้ทำการเตรียมชิ้นทดสอบใหม่เลย เพราะว่าเราอยากดูแนวเชื่อมนะครับว่า มันแข็งแรงที่เท่าไหร่นะครับลวดเติมเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงในการเชื่อม เรามาดูพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ว่าเวลาที่ใช้ในการเชื่อมเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถ้ามันขาดที่บริเวณอื่นเราไม่สามารถนำไปคิดได้นะครับเขาบอกพอสมมติ พอเราได้แล้วพอเราดึงแล้วมันขาดแล้วให้ข้อ4เขาบอกให้บันทึกค่าความต้านทานแรงดึง แรงเฉือนสูงสุดนะครับ ก็จากที่ตัวคอมพิวเตอร์มันจะมีบอกนะครับ ว่ามันดึงไปที่เท่าไหร่หรือว่าเฉือนที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมาเขาบอกตัวแปรที่มีผลต่อการทดสอบเลยหนึ่งเลยก็คือการเพิ่มแรงดึงที่ไม่สม่ำเสมอเหมือนกับตัวการทดสอบแรงดึงเลย สมมุติเราดึงนะครับ พอเราดึงไปเนี่ย แล้วเราไม่ได้ใช้แรงที่สม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ตัวค่าที่ออกมาเนี่ย พอเรามาคิดอะมันก็จะเพี้ยนนะครับ เพราะว่า เราดึงไม่ได้สม่ำเสมอ ทีนี้พอเวลาเรามีเครื่องแล้วอะโอกาสที่มันจะไม่สม่ำเสมอเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับ สองเขาบอกว่าอุณหภูมิขณะทำการทดสอบนะครับ ก็คือจะต้องเป็นอุณหภูมิห้อง หรือว่าอุณหภูมิที่เขา fix นะครับว่า ควรจะใช้อุณหภูมิในการทดสอบที่เท่าไหร่นะครับสามเขาบอกการปรับเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเหมือนที่ผมเคยบอกไปว่า คือการ calibration นะครับ ก็คือการสอบเทียบ ทีนี้เราต้องมาดูนะครับ ว่าพอเราใช้ไปนานๆเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีวิธีการทดสอบ การสอบเทียบหรือว่า calibration อยู่แล้วนะครับ ว่า มันเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ จากเดิมสมมุติเคยอยู่ที่ จริงๆ ค่าคลาดเคลื่อนที่ดีที่สุดก็คือ0นะครับ ก็คือไม่คลาดเคลื่อนเลยนะครับ ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างจากตอนแรกที่เราเคยซื้อเครื่องมา หรือว่าเต็มที่น้อยสุดจริงๆก็คือ 0.00 กว่านะครับแต่ถ้าคลาดเคลื่อนไป1ถึง2นะครับ ทีนี้เราต้องมานั่งเช็คอีกแล้วว่า พอเราทดสอบไปเนี่ย พอเวลามันคลาดเคลื่อนเยอะเนี่ย ตัวชิ้นทดสอบเนี่ย พอเราทดสอบปุ๊บ ค่าที่เราคิดออกมาอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะครับประมาณนี้สี่เขาบอกว่าการจับยึดชิ้นทดสอบนะครับ ไม่อยู่ในแนวแกนดึงของแรงดึง หมายความว่าพอเราจับอะเราไม่ได้จับให้มันอยู่กึ่งกลางครับ คือเราจับเบี้ยวไปเบี้ยวมาหรือว่าซ้ายขวาไม่ตรงกันครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือลักษณะของตัวแปรที่มีผลนะครับ ต่อมา แล้วก็มีบอกถึงครั้งที่แล้วด้วยว่า เป็นเรื่องของมอกเขาบอกมอกก็คือมาตรฐานเขาบอกมาตรฐานคือสิ่งจำเป็นต่อความปลอดภัยและการพัฒนา นะครับ อันนี้ ก็ตามนี้นะครับ ไม่ต้องไปรู้อะไรมากก็ได้ อันนี้ก็เป็น ตัวมาตรฐานต่างๆครับเนี่ย ISO นะครับ แล้วก็มี European Standard นะครับ หรือว่ามาตรฐานของฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็มีแต่ถ้าในไทยก็เป็นพวกมอกแล้วก็ควบคุมการใช้เครื่องหมายมาตรฐาน แล้วก็มี ประมาณนี้เนี่ย International Standard Worldwide นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดวิธี เดี๋ยวเปิดคลิปวิดีโอให้ดู เดี๋ยวมี3คลิปนะ อันนี้คลิปเนี่ยถ้าเรากระตุกอ่ะมันอาจจะกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมเปิดช้าสุดให้ แต่จุดสังเกตมันจะมีไม่เยอะนะครับเดี๋ยว นี่ครับเห็นไหม มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆนะครับ
จานไม่พูดอ่ะ
ให้พูดอะไรก็เปิดคลิปให้ดูอยู่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนะมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆเห็นป่ะผิวหน้าเริ่มแตกแล้ว เนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงช้าๆนะต้องค่อยๆสังเกตนะไม่รู้ว่าวิดีโอกระตุกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นชิ้นทดสอบตามไอ้นี่นะครับมาตรฐานนะเขามีปากลงปากล่องอะไรไปแล้วด้วย เห็นไหมครับอันนี้คือมันขาดออกจากกันแล้วนะครับ ทันเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันขาดออกจากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูมันจะขาดข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราสังเกตตรงข้างล่างนะครับ นี่เห็นไหมข้างล่างก็ขาดเนี่ยก็คือขาดออกจากกันแล้วนะครับประมาณนี้ นี่คือการทดสอบแรงเฉือนเดี๋ยวมีให้ดูอีก แบบหนึ่ง
นะครับ
ครับ ว่า
อาจารย์ครับเช็คชื่อให้ผมหน่อยนะนัททูลหน่อยครับ
ได้เขียนชื่อใส่ในแชทซูมครับมีธุระออกไปก่อน
เช็คชื่อให้ผมหน่อยครับณัฐทูลครับ
ได้ เขียนชื่อใส่ในแชทซูมหน่อยเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้เพื่อนดูอีกแป๊บนึง
ครับครับผมครับได้
ได้ แป๊บนึงนะ แชร์
ผมเขียนแล้วนะครับอาจารย์
ฮะโอเคผมเห็นแล้ว
ผมเขียนไปแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมเช็คให้นะแป๊บนึงนะ อันนี้ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแรงเฉือนเหมือนกันนะครับ นี่มันดัดขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยหัก เนี่ยเอาใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งแล้วก็มี อันนี้เหมือนครั้งที่แล้วเคยเปิดให้ดูแล้วนะครับ เนี่ยใช้เครื่องเทนไซ เนี่ยค่ามันก็จะมีกราฟบอกนะครับว่ายังไง ก็คือหลักๆนะครับ ก็คือมันเหมือนจะอารมณ์เหมือนดึงนะครับให้มันเฉือนกันจนชิ้นงานนะครับหรือว่าตรงแนวเชื่อมมันขาดออกจากกันนะครับ ประมาณนี้หลักการนี้ เนี่ยครับเห็นมันก็ดึงจนกว่ามันจะขาด เนี่ยมันขาดแล้วแค่นี้ อาจจะไม่ทัน ขาดมันฉีกออกจากกันนิดเดียวอาจจะดูนะ เดี๋ยวเปิดช้ากว่านี้ให้ เดี๋ยวดูนะครับดูตรงกลางนะ เนี่ยมันขาดออกจากกันนิดเดียว อาจจะดูไม่ทันนะครับเพราะมันตัวชิ้นงานมันบาง ก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือการทดสอบแบบแรงเฉือนนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครเข้ามาใหม่ชื่ออะไรบ้างนะทิติวัฒน์กับณัฐ ทิติวัฒน์
ครับครับอาจารย์
โอเคกิตตินนท์ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะเพื่อนชื่ออะไรอีกคนหนึ่งอ่ะนัทอะไรนะ ณัฐวุฒิณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิครับณัฐวุฒิ
โอเคใครเข้ามาใหม่อีกเปล่า ที่ยังไม่ได้เช็คอ่ะ ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวผมแคปไปให้ดูแล้วกันว่าใครเข้าไม่เข้านะ ก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวเปิดกล้องอีกทีผมขอแคปรูปหน่อย เฮ้ยอยู่โพไซดอนเหรอ
รู้ดี
ดูจาก YouTube มา
อาจารย์ไปบ่อยเปล่า
ไม่ไปโควิด
ผมมาหารักแท้ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอครั้งหน้านะเดี๋ยวผมส่งวิดีโอให้ทำเหมือนเดิมนะเจอครั้งหน้าครับ
ตามเลยครับ
เจอกันเนี่ย